มีข่าวความก้าวหน้าของวิทยาการมาเล่าให้ฟังครับ อีกหน่อยเราปลูกต้นไม้นะครับ ถ้าเราอยากให้ต้นไม้โตเร็วนะครับ เราต้องทำการติดฟิล์มให้กับต้นไม้ด้วย งงอะเด งงอะสิ ติดฟิล์มให้ต้นไม้ แล้วต้นไม้มันจะโตเร็วขึ้นฮ่านี่มันอะไรกันเนี่ยมาฟังเรื่องเล่าครับ เป็นผลงานการวิจัยจาก Hokkaido University นะครับ จากมหาลัยฮอกไกโดนะครับ เขาได้พัฒนาฟิล์มโปร่งแสงที่จะช่วยให้ต้นไม้สามารถสังเคราะห์แสงได้ดียิ่งขึ้น โดยผลการทดสอบออกมานะครับ พืชสามารถรับแสงผ่านฟิล์มตัวนี้จะมีลำต้นโตขึ้นเร็วกว่าเดิม หนึ่งจุดสอง เท่า และมีเนื้อไม้มากกว่าเดิม หนึ่งจุดสี่ เท่า นี่นะครับ ทีมวิจัยนี้นะครับเขาเริ่มต้นจากการที่ไปศึกษาขบวนการสังเคราะห์แสงของพืชก่อนนะครับ เขาบอกว่าโดยปกติแล้วแสงสว่างที่ส่งมายังบนต้นไม้นี่นะครับ พืชเนี่ยดึงเอาคลื่นสองส่วนจากแสงทั้งหมดอ่าเราต้องรู้ก่อนว่าสเปกตรัมของแสงเนี่ยตั้งแต่ความยาวคลื่นที่เรามองมองไม่เห็นด้วยตาเนี่ยตั้งแต่ ยู วี มาจนถึงแบบ invisible light เลย อินฟราเรดไปอีกเนี่ยนะฮะเป็นคลื่นแบบตั้งแต่ความถี่ต่ำมาจนถึงความถี่สูงเนี่ยคลื่นพวกนี้นะครับมันมีหลายสีมากๆ เขาบอกว่ามีแค่สองช่วงคลื่นที่พืชสามารถนำเอาไปสังเคราะห์แสงและไปสร้างการเจริญเติบโตให้กับตัวต้นไม้ได้ มีแค่คลื่นแสงสีแดงก็คืออินฟราเรดนะครับหรือช่วงใกล้ๆอินฟราเรดนะครับกับช่วงแสงสีน้ำเงิน ช่วงแสงสีน้ำเงินนี่จะเป็นช่วงที่อยู่ใกล้ๆกันกับ ยู วี เพราะ ยู วี คือสีม่วงใช่ไหมครับ ยู วี คือ Ultra Violet Ultra คือเหนือม่วงขึ้นไปอีกอะ ยู วี นี่เลยม่วงขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้น้ำเงินกับแดงเนี่ยมันก็จะอยู่ไล่ลงมานะครับจากม่วงลงมาน้ำเงิน แล้วจากน้ำเงินก็ค่อยๆอ่อนจนกระทั่งกลายเป็นแดง แล้วจากแดงก็ค่อยๆไล่เป็นส้มเหลืองไปนะครับเป็นแสงที่เรามองเห็นกันอีกทีหนึ่งพืชใช้ประโยชน์จากสองคลื่นนี้เท่านั้นคลื่นแสงชนิดอื่น พืชสะท้อนทิ้งไปหมดเลย แล้วไม่ได้ใช้งาน ถ้าเราอยากให้ต้นไม้โตเร็วขึ้น ทีมวิจัยนี้นะครับก็เลยบอกว่าเราต้องสร้างวัสดุพิเศษ เพื่อที่จะเปลี่ยนคลื่นที่ไม่ได้ใช้งาน ให้มันกลายเป็นคลื่นที่ต้นไม้ต้องการ <laughs> อุ้ยความความคิดดีนะฮะเขาเรียกว่าวัสดุเปลี่ยนความยาวคลื่นครับ Wavelength Converting Material นะโดยทำออกมาเป็นฟิล์มใสครับเป็นฟิล์มพลาสติก ซึ่งเคลือบด้วยธาตุที่สามารถเปลี่ยนแปลงความยาวคลื่นได้ธาตุนี้มีชื่อว่ายูโรเปียมครับหรือรหัสตัวย่อของธาตุคือ อี ยู แผ่นฟิล์มที่เคลือบด้วยธาตุยูโรเปียมตัวนี้นะครับมันจะสามารถดูดซับคลื่น ยู วี เข้ามาคลื่น ยู วี เนี่ยจะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบ นาโนเมตร ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ นาโนเมตรแผ่นตัวนี้เนี่ยสามารถดูดซับ สามร้อยสิบ นาโนเมตร แล้วเอามาแปลง แปลงเป็นแสงใกล้ๆอินฟราเรดที่มีระดับความยาวคลื่น หกร้อยยี่สิบ นาโนเมตร พอแปลงเสร็จปุ๊บต้นไม้ดีใจเลยโอ้หกร้อยยี่สิบนาโนเมตรเราต้องการ <laughs> ดึงมาใช้ในการสังเคราะห์แสงได้เท่ากับว่าแสงที่ส่องลงมาเนี่ยพืชสามารถสังเคราะห์แสงได้มากกว่าเดิมเอาแสงไปใช้ได้มากกว่าเดิมเอาแสงไปใช้ได้มากกว่าเดิมพืชก็โตเร็วขึ้นมากกว่าเดิม ทีมวิจัยนี้นะครับพอได้ฟิล์มตัวนี้มาแล้วนะครับเขาก็เอาไปทดสอบโดยใช้แผ่นฟิล์มนี้กับต้นสนญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเป็นพืชที่นิยมเลี้ยงเป็นบอนไซชนิดหนึ่งด้วยนะครับเป็นพืชแบบอุตสาหกรรมชนิดหนึ่งที่เขานิยมปลูกขายกัน ลองแปะฟิล์มนี้ลงไปบนต้นสนญี่ปุ่นเป็นเวลาสี่เดือนนะครับแล้วเก็บสถิติ ค้นพบว่าต้นสนมีอัตราเจริญเติบโตสูงขึ้น หนึ่งจุดสอง เท่ามีเนื้อไม้อยู่ในลำต้นที่พันฟิล์มนั้นเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่ เท่านั่นหมายความว่าเราสามารถเพาะปลูกต้นสนญี่ปุ่นนี้นะครับจากเดิมเนี่ยเพื่อให้มันได้ขนาดที่เพียงพอที่จะเอาไปขายได้นะฮะในธุรกิจเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาเพาะเลี้ยงต้นนี้สองปี แต่ถ้าพันฟิล์มนี้ลงไปบนที่ต้นสนนี้ จะใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งปีก็จะมีความสูงที่จะอยู่ในระดับที่เอาไปขายได้แล้วโอ้โหนี่เท่ากับว่าเราสามารถเร่งสีเร่งวุ้นเร่งโตยังกับอาหารปลาซากุระเลยนะครับแต่ใช้กับพืช <laughs> สุดยอดแล้วเร็วขึ้นเป็นเท่าตัวเลยจากสองปีเหลือปีเดียวแล้วเอาไปขายได้เลยนี่คนที่ทำอาชีพชาวสวนปลูกต้นมงต้นไม้เนี่ยดูคลิปนี้นะครับ รีบไปศึกษาเลยไอ้ไอสารยูโรเปียมเคลือบฟิล์มใสเนี่ยมันมีหรือยัง <laughs> ยังไม่ผลิตนะยังเป็นโครงการทดลองอยู่นะครับเท่ากับว่าในอนาคตนะครับเราสามารถค้นพบวิธีการที่จะทำให้ต้นไม้โตเร็วขึ้นไม่ใช่แค่ใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งดอกเร่งใบอย่างเดียวแต่เราสามารถเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ได้ด้วยเร็วขึ้นถึงหนึ่งเท่าตัวเลยนะโดยการพันฟิล์มนี้ นึกภาพเลยนะว่าอีกหน่อยนะตามห้างเนี่ย นอกจากตู้รับติดฟิล์มกระจกหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือ ยังจะมีร้านรับติดฟิล์มต้นไม้ด้วย <laughs> เพื่อให้ต้นไม้ของคุณเจริญงอกงามมากยิ่งขึ้นนี่อาชีพใหม่เลยเป็นไงเจ๋งป่ะ
ล้ำหน้าโชว์